เราไปขุดหลุมฝังศพตัวเอง เรายอมแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
ซึ่งการที่เวลาที่เราเหนือกว่า เราต้องยอมแบบมีเงื่อนไข ยอมหยุดยิงอย่างมีเงื่อนไข แต่เรายอมแบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราเราจะเสียเปรียบ ในยุทธศาสตร์หลาย ๆ อย่าง สงครามเนี่ยคือการค้า แล้วการค้าเนี่ยก็คือสงคราม นี่คือปรัชญาของ Dutch East India Company ครับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งทุกวันนี้ Apple ก็ยังยังไม่ใหญ่เท่าในในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นในเราจะเห็นได้เลยว่าคุณทรัมป์ก็ฉวยโอกาสจากสงครามในหลายเรื่องเพื่อทำการค้า แล้วก็ฉวยโอกาสนะครับในการเอาสงครามมาทำการค้า แล้วก็เอาการค้าไปทำสงคราม วันนี้ผมคิดว่าเราไม่พร้อม ไม่พร้อมเลยทั้งในแง่ global politics เราคิดถึงถึงตัวเองมากกว่าการยืนผลประโยชน์ส่วนรวม แล้วเราไม่ทันเกม global politics จะจับหนูอ่ะเขาก็ยื่นขนมปังมาให้อ่ะแล้วหนูก็ออกมาเพื่อเอาขนมปัง แล้วเราก็ติดกับตรงนั้นอ่ะถ้าเราตัดสินใจ เข้ากับทางฝ่ายอเมริกา เราก็คงต้องรอรับการถูกทำลายโครงสร้างพื้นฐานน่ะถ้าหากสงครามใหญ่มันเริ่มขึ้นน่ะแต่ถ้าเราเข้าข้างจีน
อืม
เข้าข้างรัสเซียเองเนี่ย เราจะต้องเผชิญการรบกับเพื่อนบ้านทางตะวันออกเนี่ยโดยตรง แล้วเราต้องรบกับกองทัพสหรัฐที่มาตั้งฐานตรงนั้นแน่ เพื่อที่จะต้องการแหล่งน้ำมันในอ่าวไทย ดังนั้นการตัดสินใจทางไหนก็ตามมันไม่ใช่เป็นการตัดสินใจที่ดีทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะแม้กระทั่งการยืนอยู่ตรงกลาง ตอนนี้ผมมองไม่เห็นว่าเราจะยืนอยู่ตรงกลางได้แล้วด้วยซ้ำนะครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The CRISISTELLER หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The CRISISTELLER ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้